รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้นำแต้มบุกของ AI กับผู้เล่น POK มาฝากทุกท่านให้ได้เป็นแนวทางในการศึกษาและความสนุกบันเทิงกัน ขาว AI แดงเป็นผู้เล่น POK แต้ม 1,600 เกือบ 1,700 ครับ โอ้โห คนนี้ตึงจัด เรามาดูกันว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับ AI เปิดกระดานขึ้นไปด้วยเบี้ยหน้าโคน แต้มค่อนข้างที่จะสูงครับ AI เราจะไหวไหม ส่งกำลังใจเชียร์ผู้เล่น POK กัน AI เปิดด้วยเม็ดซ้าย เจอกับม้าโยงขวา เลือกปูเบี้ย ปีกซ้ายขึ้นไป ม้าเทียมเม็ดซ้าย เจอกับม้าโยงขวาเบี้ยคู่ริม โอ้โห หวดเข้าไปช็อตนี้ AI เป็นฝ่ายเปิดปะทะก่อนเลย เดินเบี้ยปูทางให้คนในผล เบี้ยนี้ก็แรงเกิน เอาละ ซัดกันนัวครับ กลางกระดาน ทำไง AI ปล่อยครับ ผูก บุกขึ้นไป หมุนม้ามานี่ เดินเบี้ยสะกดทับไปก่อน ถามแลกเม็ด ไม่เอาครับ หวดเปิดทางเรือ เอาละอย่างนี้มีประเด็นละสำหรับปีกขวา ตบไฟเลี้ยวหนีครับ โอ้โห เม็ดขาว <laughs> เอาละ CAI ครับ บุกครับ บุกครับ ช็อตนี้ เอาละโอ้โหเม็ดตัวนี้จี๊ดเหลือเกิน ไม่ไหวแล้วครับ AI กินตัดเข้ามาเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอาสิ ช็อตนี้ หมุนม้าหลบ AI เติมโคนขึ้นไป เลี้ยวม้ามานี่ครับ เอาโหย ยังเหนียวอยู่ครับโอ้โห ความเหนียวของโครงสร้างครับศึกษากันครับทุกคน หมากรุกไทย เปิดทางเรือ เอาออกไปครับเรือตัวนี้ท่าทางจะมีปัญหากับเราซะละไม่ออกครับ ผูกเอาดิ อย่างนี้เลี้ยวหลบซะหน่อยครับ จังหวะนี้ แล่นเรือมากด เอาออก จัดให้ครับ โอ้โหเม็ดขาวทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> จัดนี้ เดินม้าไปผูกเม็ดโอ้โหแล้วก็ขู่กินม้าด้วย จะแก้ไขยังไงครับเนี่ยช็อตนี้สวยงามครับตีโต้ซะหน่อย ตะปบไปทีหนึ่ง โคนบัง หมุนม้ามาผูก โอ้โหแต่ AI ครับเขาเล็งแต้มนี้ครับจับโคน โขกเข้าไปทีหนึ่ง โอ้โห เต็มกระบาลเลยครับโคนดอกนี้บอกเลย ต้องกินครับ ร้ายกาจครับสำหรับโครงสร้างเอาลุก โอ้โหลุกแบบนี้ค่อมโคน เอาตัวนู้นไป กิน ดูครับสวยงามนี่ขนาด 1,600 เกือบ 1,700 ครับทุกคนยังต้านเกมบุก AI ไม่อยู่เลย จังหวะนี้เรือผูกม้า แล้วก็เป็นการขู่กินม้ากินเม็ดด้วยเอาซิโอ้โหแต่เม็ดตัวนี้แสบจริงๆโอ้โหเม็ดจังหวะนี้เอาคุณมาช่วย กินครับแลกกันไป เอาเด็ ซัดกันนัวครับเอาละเข้าสู่ช่วงปลายกระดานถือว่าเป็นคลายแม็กครับ ถอยเม็ด ลูกกินเบี้ย แลกกันไม่ฟรีไม่ฟรี ขอโคนตัว ไม่ให้ครับม้าผูก ร้ายกาจจริงๆ ช็อตนี้เอาอย่างนั้น ขอเรือลำหนึ่งโอ้โห ไม่ให้ครับลุกไปทีหนึ่ง ช็อตนี้ครับโอ้โหผู้เล่น PlayOK ครับ หนีขุนพลาดครับจังหวะนี้เลือกเดินมาตำแหน่งนี้ โอ้โห อย่างนี้ก็เต็มเบ้าตาเลยครับ ก็โดน AI จับเรือผม ชกเข้าไปครับ แต้มนี้บอกเลยครับ จุกอกครับ ถึงกับยกธงขาวขอยอมแพ้ AI เลยครับช็อตนี้ โอ้โหเกมบุกดุจริงๆครับ ก็ศึกษาแนวทางการเจาะ การบุกในหมากรุกไทยกัน ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับ และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามพบกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน